กันด้วยนะผมรายการนะครับทีวีอีกแล้วนะ วันนี้เรามาเล่น Toy Story ภาคที่ ภาคสามนะคะ เริ่มเล่นกันเลยครับ รอโหลดไป ไปกันเลย ไปดิ มันเริ่มอ่านแล้วนะครับ เฮ้ เอาดิเด้อไม่ได้เชื่ออ้า กด X เลยครับกด X X ครับ X ครับ X ครับ เออ โอเคมาแล้ว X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  หมุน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  โอเค กรอกกรอก เนี่ยถ้าใครใครเคยดูนะฮะไอ้รางรถไฟมันจะตกนะฮะ โอเค กรอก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  ไปดิขึ้นไป ยังมัวช้านั่นแหละ ไปเลยครับ ไปกันเลยนะ ปึ๊บกระโดดโดด เชือกตี ไปกันเลย แปะ โอเคขึ้นไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปกันต่อครับแชบแชบ แชบแชบ หมูหมูยานหมูอวกาศนะ มาทำอะไรพี่ เร็วเร็วเร็วสะพานจะพังแล้ว นี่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 สามเหลี่ยมอะไรวะสามเหลี่ยมไม่มี โอ้อะไรอ่ะอ๋อ เออพังซะ ไปเร็วไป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  go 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 มีรถเด็กแว้นด้วยโอ้ น่าทิม โอเค ไปกันเลย กระโดดสามครับเหรอสองครับ เฮ้อ เฮ้อ เกาะ ใครที่อยากเล่นนะฮะ ผมจะไว้ใต้ลิงก์ ถ้าเกิด ถ้าเกิดกดไลค์ สามพันคนนะผมจะ มานี่จะบอกนะว่า มันเล่นด้วยอะไรนะ แล้วก็ใช้อะไรในการเล่นนะ แล้วก็หลบจากไหนนะครับโอเค ยึบ หนึ่ง เชื้อ ขึ้นไป ตอนนี้ กด X จุบปุ๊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 บ จุบปุ๊บจุบปุ๊บจุบปุ๊บสวัสดีจ้ะเจ้ากล่อง ปึ๊บ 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 โอเค ชึบ ชึบ อย่านะ ปึ๊บโอเค จะรู้ไหมว่าต้องมีมันต้องมีอะไรแถวนี้แหละ มาแล้ว ชวบ ฟุต ชวบ ไปเลย ชุบชวบตีลังกาโชว์ สวัสดีจ้า ไอ้เจ้ารถเร็ว เฮ้ยจ้า เกือบแล้วไปกันเลย อุ้ย หน้าคว่ำอีกแล้ว มาทางนี้สินะ ไปกันเลย ไปดิไปทางนั้น นั่นแหละ ลงแล้วก็ไปต่อ แล้วบอกนะว่าต้องมีอะไรอีกแน่ๆเลย ทางแบบเนี้ย โอ้ยอยู่ข้างบนไม่ได้เลยนะ วับ แผล เคลงอ่ะ ตีแผ่ ใช้เชือกตีกล่องพังก็เหรอวะ โอ้โคตรเจ๋งอะ โอเค ขึ้นไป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  ไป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  go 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 เฮ้ย ว้าวว้าว ปึ๊บ ดี ฟูปึ๊บ โอ้ย หัว เข้าหน้าให้ อะไรอีกล่ะโอ้ ไปกันเลยนะคะ เพิ่งตื่นนั่นเนี่ย เอาดิ ฮึด ชวบ อึ๊บ อุ๊บ ไปกันเลย น้ออย่างเซียนอ่ะ อุ้ย จริงๆอะไรนะนักกันหนาเนี่ยลูกกระสุนแม่งก็ไม่มีวันหมดเลยฮึด อู้ยเกือบเข้าแล้ว ขมำหน้าให้ มาที่มาป้าป้าเดี๋ยวป้าป้าจะตบหน้าให้แก่ ตบให้พ่อขอสี่ ถ้าเกิดมีการสไลเดอร์นะผมจะสไลเดอร์ไปนู่นเลย เอฟเฟกต์ยังสวยอ่ะอือ เหมือนในหนังคาวบอยเลยอ่ะของจริง แบน แบน ผมรู้อะไรมันลืมไปแล้วอะไรวะเฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่นะ เอามาจากไหนวะเนี่ย เยอะ เฮ้ย กระโดดแต่ กระโดดปังดิเชฟ ผ่านมาต่อแซ่ อะไรวะโอ้ เชฟ เชฟ ไม่เอาไม่เกาะล่ะ ไม่เกาะ อ๋อตรงนี้นี่ ตัวเล็กท่าทางจะใช้แรงเยอะ อือ ตึง
พูดกับใครเนาะ บอลนะพูดกับใคร
เกมเลยนะไปกันต่อ
ที่ที่แม่ถามเขาแล้วน่ะ หนูพูดกับใคร
ถ่ายคลิปอยู่
ฮะ
ถ่ายคลิปอยู่
คลิปอยู่ อืม
ไปกันต่อนะโอเค โอเค ถ้าเกิดผมผมจบ part นี้ผมจะจบไปเลยนะ เดี๋ยวไปต่อกัน part หน้า จะได้แบบเป็นเรื่องต่อๆไปนะ แล้วก็ต่อนะโอ้จูสไลเดอร์ เลยครับไปไป ฮึบ พึบ พึบพึบกระโดดถึงเถอะ อุ้ยแหลก มาต่อ เฮ้ย โอ้ยแรง จบแล้วนะใกล้จะจบแล้ว เฮ้ยแล้วมันไม่ตายด้วยนะมันจะมีตัวอะไรไม่รู้ออกมา ตอนนี้ คือได้ยังไงก็ไม่รู้ มีพลังขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ part นี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะ ถ้าเกิดใครอยากจะได้ลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้แล้วก็ ลิงก์ดาวน์โหลดไอ้เครื่อง พี พี เอส ในในคอมไอ้ในนี้นะครับ เลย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 ได้เลย description นะครับ เอ้ย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ แป๊บ แป๊บแป๊บนะ โอเค แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ในเพจด้วยนะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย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 